นี่แน่ สุดยอดไหมท่านผู้ชม อะไร บ่แม่นมันสิตกมาอีกแล้วบ่นี่คือมืดแท้ อ๋อ ที่จริงข่าวนะมันมาวันที่สิบสี่ฮอดสิบหกเนาะ มันผันมาก่อน มาก่อนมือหนึ่ง สุดยอดขอบคุณฝนที่ตกมา โอ้ย ต้องขอบใจฝนละเว้ย ที่ตกมาให้เนาะพี่น้องเนาะ หมักหอยบ่ บ่มีดอกพี่น้อง บ่คือบ้านอีหมีเดะ บ้านอีหมีมันยังมีหอยอยู่ กับบ้านน้องมินนี่ อ้าวสุดยอดมากเลย ฉันชอบมากเลยบรรยากาศแบบนี้นะ ไผบ่มักก็ช่าง แต่ฉันมัก อืม อืม เอ้า ฝนบ่น่ะ ฝน เป็นปอยมาเลย มันบ่ได้ขาดอันนี้นะมันรู้ สมัยแต่กี้นะ มีแต่งูถมทาน แต่ซุมื้อนี้มันบ่มีแล้วงู ฝนมาพี่น้องฝนมา เอ้า ว่าสิลงไปเบิ่งน้ำห้วย ฝนเพิ่นมาอีกแล้ว กดไลค์กดแชร์ออกไปพี่น้อง กดแชร์ออกไป ให้คนที่เขาเจ้าอยู่เมืองนอกได้เบิ่งได้เห็นเนาะ พอได้หายคิดฮอดบ้านแหน่ เนาะ ว่าบ่ ได้เห็นเลยได้หายคิดฮอดบ้านแหน่ หรือว่าคิดฮอดบ้านกว่าเก่า แฮ่งก็คิดฮอดบ้านกว่าเก่าบ่ ฝนตกฝนตกฝนตก ปาโตมันบ่สู มันบ่มีน้ำบ่ตะกร้าเขานี่ มันขาดบ่ น้ำห้วยมากอยู่ ปาด น้ำท่วมนาเลยมื้อนี้ อย่าฟ้าวตกแฮงนะเว้ย โอ้ ทุ่งน้องซิโนดังสนั่นนี่เนาะ ไปเบิ่งน้ำห้วยก่อน พี่น้องเหตุผลของ เออบ่แม่น ผลของการสะสางศักดิ์สิทธิ์ อืม งึดบ่ บ่เชื่อก็ต้องเชื่อเด้ออันนี้เด้อ บอกไว้ว่าบ่เชื่อก็ต้องเชื่อ โอ๊ยหมาสะตำ บ่เชื่อก็ต้องเชื่อแหล้วเพราะว่า อ้าโต น้ำหลายๆแบบนี้นะพี่น้องต่อไปก็ละฮวกพี่น้องเอ้ย ละฮวก โอ้ จริงๆ มาสอนฮวก ปีน่ะเด้ ปีสองพันสิบเจ็ดน่ะ ที่เราถ่ายคลิปให้เบิ่งปีแรกแรกหั้นนะ อ้าวแห้งก็แห้งมาบาดนี้พุ้งพู้ พู้พี่น้อง แห้งก็แห้งมา น้ำหลายๆบัดนี้โอ้ยละฮวกตามไร่นา ปลาก็ขึ้น มื้อนั้นน่ะงัวอีเจ๊ดำตายในนี่แหละ มันป่วย มันป่วย มันบ่ได้ผ่าพงผ่าผ่าอิหยังมันดอก ธรรมชาติบ้านเรา เออ น้ำฝายก็หลาย น้ำฝายก็เยอะ อ้าว ฝนก็ตกแรง ในไส ป๊าดโตพี่น้อง น้ำห้วยมาก เอ้า ผีดิบมึง ฝนตก <laughs> ตึกสะดุ้งเนาะ อิหยังวะ เอ้อ เคยเห็นแล้ว เห็นน้ำห้วยแล้ว บ่คิดว่าฝนสิตก น้ำห้วยเคิ่งพังเฮ้ย โพดโพ ว้าวพี่น้อง เย้ <coughs> มันเศร้าแล้วแหละ ตกแค่นี้แหละ คือถุงยางมายังเฮ้ย โอ้ยแห้งกระตกมาแห้งเนาะสู กูลงมาเปียกซื่อๆหรอวะนี่ เฮ้อ โอ้ย พูดแห้งก็มาแห้ง อ่าถูกขี้ดิน โอ้ยฝนห่ำหัวสัมพี่น้อง ฝนห้ามหัว ฝนห้ามหัว เอ้า <coughs> โอ้ย ฝนมาอีกแล้ว ฝนมาอีกแล้ว โอ้ย มะม่วง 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 ขึ้นเมือ ขึ้นเมือ บ่ไหวแล้ว <coughs> โอเค ตากะได้ไห้นะ สุดยอด เปียกหมดแล้ว พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆที่เบิ่งจบคลิปเนาะ ไว้พบพ้อกันใหม่ เปียกแล้ว บ่ บ่